เมื่อกี้สร้างสิ่งก่อสร้างไปสี่อย่างเนาะจำได้ไหมมีอะไรเอ่ยอุทยานสระโบกขรณีคฤหาสน์แล้วก็แก้วมณีเนาะสี่อย่างท้าวสักกะเทวราชมาเพียง เพียงเพียงเพียงตลอดเวลาเลยคราวนี้ยังเอ่ยเสนาบดีผู้ชั่วร้ายก็คิดแล้วว่ามันไม่ปกติแล้วอย่างเงี้ยคนทำไม่ได้ต้องมีเทวดาช่วยแน่เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไปเป่าหูพระราชาอีกรอบหนึ่งเอางี้พระเจ้าค่ะต้องให้ทำในสิ่งที่เทวดาทำไม่ได้นั่นก็คืออยากจะได้คนรักษาอุทยานที่ประกอบด้วยองค์สี่โอ้โห ให้โจทย์ไปอย่างนี้เนาะให้โจทย์ไปอย่างนี้ปุโรหิตโพธิสัตว์ก็ปวดขมับ อีกแล้ว โอ้พระราชาให้โจทย์มาเนี่ยแล้วมาดูพิจารณาดูเลยเนี่ยวันนี้มันเกินเกินกำลังเราแล้วแล้วน่าจะเกินกำลังของท้าวสักกะเทวราชด้วย ท่านก็กลับไปที่บ้านเหมือนเดิมเนาะไปกินให้อิ่มนะกินให้อิ่มนอนให้หลับกินอิ่มนอนหลับเสร็จแล้วก็รู้แล้วว่าหมดหนทางแน่เลยท้าวสักกะเทวราชเนรมิตไม่ได้แน่เลยเนี่ยนึกถึงอย่างนี้เสร็จท่านก็เลยคิดว่ายังไงถ้าเกิดอยู่ในเมืองเนี่ยก็ต้องโดนจับประหารอยู่แล้วเอาอย่างนี้แล้วกันท่านก็นึกถึงความดีของท่านเหมือนเดิมนี่แหละแล้วท่านก็คิดว่าไปตายเอาในป่าดีกว่าเนาะไม่ขออยู่ตายในเมืองดีกว่าก็เลยได้แอบเดินออกจากเมืองเนาะแต่งกายเป็นชาวบ้านเนี่ยเดินเข้าไปในป่าด้วยความเบิกบานใจเพราะว่าท่านก็นึกทบทวนหลักธรรมอะไรต่างๆของท่านไปนี่แหละฝ่ายท้าวสักกะเทวราชเอ๊ะทำไมรอบนี้พระโพธิสัตว์ ไม่นึกถึงเราเลยไม่นึกถึงเรามีอะไรหรือเปล่าก็เลยใช้ตาทิพย์ดูอีกทีนึงอ้าวทำไมท่านโพธิสัตว์ไปแต่งกายเป็นชาวบ้านอย่างนั้นแหละท้าวสักกะเทวราชก็เลยแวบมาเลยนะแปลงกายเป็นพรานป่าก็เดินทำเป็นเดินสวนเนาะก็ไปทักทายอ้าวท่านปุโรหิตอ้าวรู้ได้ไงเนาะ ก็ทักทายคุยกันไปคุยกันมาเนาะปุโรหิตก็เลยได้เล่าให้หมดเลยว่าเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยท้าวสักกะก็สามารถเนรมิตได้แต่คราวเนี้ยแต่คราวนี้ท่านให้หาคนที่ประกอบไปด้วยองค์สี่ไปดูแลอุทยานท้าวสักกะเทวราชก็เลยเฉลยว่าคนที่ประกอบด้วยองค์สี่เนี่ยแม้เราจะเนรมิตไม่ได้แต่มันก็มีอยู่นะคนนั้นก็คือช่างกัลบถของพระราชานี่เองช่างตัดผมของพระราชานี่แหละจะเป็นคนที่สามารถทำงานนี้ได้โอ้โหปุโรหิตโพธิสัตว์ก็ปลื้มมากดีใจเลยรอดตายแล้วรีบกลับไปยังเมืองเลยนะรีบกลับไปยังเมืองแล้วก็รีบไปที่บ้านของช่างกัลบกช่างตัดผมนี่แหละพอเข้าไปหาเสร็จแล้วเนี่ยบอกเออท่านท่านท่านช่างตัดผมท่านเนี่ยมีคุณธรรมที่ประกอบด้วยองค์สี่ใช่ไหมครับโอ้ช่างตัดผมก็เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเรื่องนี้เราก็ไม่เคยบอกมาก่อนเลยเนี่ยเรารู้เฉพาะตัวของเราเองก็คือช่างตัดผมโบเนี้ยเป็นคนที่สามารถระลึกชาติได้แล้วก็รู้ว่าจะต้องทำเหตุอะไรถึงจะได้ไปเกิดในสิ่งที่เป็นสุคติอะไรต่างๆเนี่ยมีบุญได้ระลึกชาตินี่แหละเลยรู้ว่าตัวเองเคยทำกรรมทำอะไรมาไม่ดีมาหรือเปล่าก็เลยบอกได้รู้ความจริงจากปุโรหิตโพธิสัตว์ได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของพระราชาเกี่ยวกับเรื่องของท้าวสักกะเทวราชที่ให้ มาหาช่างกัลบกนี่แหละช่างกัลบกก็เลยสงสารเนาะก็เลยอยากจะช่วยเหลือพระโพธิสัตว์ก็เลยได้ยอมอาสาจะเป็นคนดูแลอุทยานให้เลยได้เข้าไปในพระราชวังพร้อมกับพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ก็มากราบพระราชาวันนี้ก็ผมได้นำคนที่จะดูแลอุทยานซึ่งประกอบด้วยองค์สีมาแล้วพระเจ้าค่ะนั่นก็คือช่างกัลบกของพระราชานั่นเองเนาะพระราชาก็งงเนาะเฮ้ยหามาได้ยังไงไอเราเองก็ยังไม่รู้นะว่าคนที่ประกอบด้วยองค์สี่เนี่ยมีอะไรบ้างคืออะไรก็เลยถามว่าแล้วที่เจ้าบอกมีองค์ประกอบด้วยองค์สี่เนี่ยคืออะไรเหรอช่างกัลบกก็ได้ทูลพระราชาว่าขอเดชะข้าพระองค์เป็นผู้ไม่ริษยาเป็นผู้ไม่ดื่มน้ำเมาเป็นผู้ไม่ติดในความรักเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในความไม่โกรธข้าแต่มหาราชชื่อว่าความริษยาไม่มีแก่ข้าพระองค์น้ำเมาข้าพระองค์ไม่เคยดื่มความรักก็ดีความโกรธก็ดีไม่เคยมีในผู้อื่นข้าพระองค์ประกอบด้วยองค์สี่เหล่านี้นะก็ได้กราบทูลถวายพระราชานะก็คือช่างตัดผมพวกนี้ประพฤติธรรมอย่างนี้แหละแล้วก็อยู่คนเดียวนี่แหละไม่แต่งงานไม่อะไรเลยพระราชาก็สงสัยนะบอกว่าท่านเห็นเหตุอะไรจึงเป็นผู้ไม่ริษยาเนาะได้ถามกับช่างกัลบกไปอย่างนั้นท่านกัลบกก็เลยได้บอกเหตุในอดีตฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยชาติก่อนมีชาติหนึ่งผมเนี่ยก็เคยเกิดเป็นพระราชาเหมือนท่านนี่แหละแล้วก็ได้ปกครองบ้านเมืองเนี่ยด้วยความเป็นธรรมแต่มาอยู่วันหนึ่งคราวหนึ่งเนี่ยอัครมเหสีเนี่ยได้สวรรคตก็เลยให้สนมผู้หนึ่งเนี่ยขึ้นมาเป็นมเหสีแทนแต่สนมผู้นี้เป็นสนมที่มักมากในกามไปมีชู้กับบรรดาอามาตย์ต่างๆเนี่ยตั้งหลายคนแล้วสุดท้ายจะมามีชู้กับปุโรหิตปุโรหิตก็ไม่ยอมพอไม่ยอมเสร็จนางสนมผู้นี้ก็เลยไปใส่ความนะไปใส่ความว่าปุโรหิตคนนี้มาแสดงความเจ้าชู้อะไรต่างๆนะตัวท่านเองก็นึกริษยาปุโรหิตขึ้นมาโกรธขึ้นมาก็เลยสั่งให้นำไปขังแต่พอตอนหลังมารู้เรื่องเข้าว่าปุโรหิตเนี่ยถูกใส่ความก็เลยปล่อยตัวออกมาแล้วก็นึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดไปทั้งที่แต่ก่อนตัวเองก็เป็นผู้ที่ประพฤติธรรมมาตลอดเวลานะแต่คราวนี้มาทำอย่างนี้ได้ท่านก็ได้ปรารภกับตัวเองอย่างนี้ว่าเราละเลยสนม หนึ่งหมื่นหกพัน คอเคลียอยู่กับพระเทวีเพียงนางเดียวเท่านั้นด้วยอำนาจกิเลสยังไม่สามารถจะทำให้นางอิ่มหนำได้ขึ้นชื่อว่าการโกรธต่อหญิงทั้งหลายที่ทำให้เต็มได้ยากอย่างนี้ก็เช่นกับการโกรธผ้านุ่งที่เศร้าหมองว่าใดจึงเศร้าหมองและเป็นเช่นกับการโกรธอาหารที่บริโภคแล้วกลับเป็นคูถว่าทำไมจึงกลับเป็นคูถตั้งแต่ต่อไปนี้ไปเราอธิษฐานว่ายังไม่บรรลุอรหันต์ตราบใดความริษยาจงอย่าเกิดแก่เราเพราะอาศัยกิเลสตราบนั้นตั้งแต่นั้นมาพระราชาไม่ได้ทรงริษยาเลยก็อธิษฐานอย่างนั้นเนาะว่าเออเนี่ยไม่อยากเป็นผู้ที่ริษยาเลยตั้งแต่ชาตินั้นเนาะแล้วก็สามารถที่จะระลึกชาติได้